สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงโควีลีกวันนี้ครับโมเมธนชาสุขสดจะลงสนามให้กับทางไฮพาสโดยเป็นการเดินทางออกไปเยือนเปปเปอร์ในเวลา 17 นาฬิกาไทยหรือ 19 นาฬิกาเกาหลีใต้หลายคนก็คงอยากจะติดตามอยากจะดูแล้วนะครับว่าไฮพาสปีนี้จะเป็นยังไงเพราะดูแล้วค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว จากสถิติที่ผ่านมาทีมไฮพาสเป็นทีมที่มีเกมรับเสิร์ฟที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับเสิร์ฟรับตบนี้อาจจะพอๆกันแต่ว่ารับเสิร์ฟเนี่ยเป็นทีมที่เด่นมากๆปีนี้ถึงแม้ว่าจะเสียอิมเมียงออกไปต้องดูแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ก็ยังมีทางมูลจุงวอนที่จะขยับมาเป็นตัวรับเสิร์ฟเป็นลิเบโรโดยตรงซึ่งผมมองว่าแนวโน้มเนี่ยเกมรับเสิร์ฟอาจจะน้อยกว่าเดิมเพราะว่าเมื่อก่อน ทางมูลจุงวอนเล่นเป็นผู้เล่นธรรมดานะครับอาจจะลงพร้อมอิมเมียงออกได้เป็นสำรองมาสลับกับทางโมเมหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่คราวนี้เนี่ยมันไม่สามารถได้แล้วไม่มีอิมเมียงออกเนี่ยมูลจุงวอนต้องลงมาตรงๆเลยแล้วก็จะมีหัวเสาอีก2คนที่มาช่วยกันโมเมก็จะเป็นคนหนึ่งในนั้นที่จริงๆถือว่ารับดีขึ้นแต่ว่าเอาภาพรวมนะครับรับเสิร์ฟน่าจะดีเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วซึ่งจุดที่ไฮพาร์ทเนี่ยอยากจะพยายามปรับแก้มานานก็คือเรื่อง3ประสานนะครับที่ควรจะมีให้ครบซึ่งในฤดูกาลแรกที่โมเมมาเล่นเนี่ยโมเมอยู่กับบูกิลิตซึ่งมันอาจจะยังไม่ทรงประสิทธิภาพมากเพราะโมเมก็ไม่ค่อยดีบูกิลิตก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่ามันบูกิลิตเนี่ยเขามีความหนักของเขาแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับโมเมก็อาจจะไม่ค่อยได้ แล้วก็คือจริงๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์การตบโมเมไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ารับเสิร์ฟอาจจะไม่ดีแล้วก็หัวเสา local อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้ฤดูกาลที่ผ่านมาโมเมดีขึ้นคังโซวีก็ทำได้ดีนะครับแต่กลายเป็นต่างชาติที่อาจจะไม่เข้าตาคือนิโคโลวาจริงๆก็เป็นคนเก่งนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วง peak ของเธออาจจะต้องพัฒนาขึ้นอีกแล้วเธอมาอยู่ในช่วงที่ ยังพัฒนาไม่เต็มที่นะครับทำให้เกมรุกเกมอะไรของเธอเนี่ยโดนมองว่ายังไม่ค่อยดีแต่ว่าฤดูกาลนี้ต้องบอกว่า3ประสานมากันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นโซวีโมเมแล้วก็โมมาบาโซโกซึ่งถือว่าน่าสนใจเลย ดังนั้นถือว่าปีนี้เนี่ยไฮพาร์ทมีลุ้นเหมือนกันนะครับที่จะได้ไปสปริงวอลเลย์บอลซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองเดสปาร์คอยากก็หลายคนอยากจะลุ้นวิภาวีแหละแต่ดูแล้วปีนี้ไม่มี3ประสานต่อให้มีทางวิภาวีมาเนี่ยมันน่าจะยากก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงขั้นไหนนะครับไฮพาสปีนี้อาจจะได้ลุ้นกว่าด้วยถือว่าเป็นการทดสอบกันเลยนะครับว่าระหว่างทางเปปเปอร์กับไฮพาสจะเป็นยังไงซึ่งเปปเปอร์ทรงก็น่าจะดูดีขึ้นได้ฮารุโยะมาเป็น MB แต่ว่าด้วยความที่ เป็นตำแหน่งที่ต้องมีการเวลาลงแดนหลังต้องมีเปลี่ยนเป็นลิเบโร่นะครับมันไม่สามารถ ใช้เป็นตัวทำแต้มได้ยาวๆตลอดอยู่แล้วก็ต้องดูที่ประสิทธิภาพของทางเปเปอร์เองว่าจะเป็นอย่างไรก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับนัดนี้นะครับเราจะได้เห็นฟอร์มโมเมแล้วก็ทางทีมไฮพาสที่โฉมใหม่มีกำลังมีเขาเรียกว่ามีเกมรุกที่น่ากลัวขึ้นแน่นอนจากการมาของทางโมมานี่แหละ ก่อนอื่นเรามาดูผู้เล่นของไฮพาสครับคิมดาอึนก็คงจะได้ลงเป็นตัวหลักเช่นเดิมตัวเซตก็ยังมีอายุน้อยอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ มี ซอนเยจินนะครับ ส่วนคนนี้ก็อียุนจองนี่เป็นตัวเก่า ก็คงจะได้ลงบ้างได้ลงอยู่แล้วนะครับอาจจะสลับกัน บีหลังก็เป็นบาโซโก้นะครับ โมมาบาโซโก้อันนี้น่ากลัวแน่นอนหัวเสาก็ มีให้เลือกเนี่ยมีตัวอายุน้อยเข้ามานะครับก็คงต้องเป็นตัวสำรองไปก่อนพักจุนซอมีจอห์นไซยันที่น่าจะได้เบียดสลับกับทางโมเมแล้วก็โซวีนะครับ มีซองอึนแจนี่ก็ยังอายุน้อยนะครับความสูงก็ประมาณสาวไทยเนี่ย177 178มีคิมเซอินนี่ก็ไม่สูงนะครับดังนั้น โมเมกับคังโซวีเนี่ยจะต้องได้ยืนยาวๆดูแล้วแล้วก็เป็นมูนจุงวอนที่ได้เป็นลิเบโร่สามประสานนะครับถือว่าโอเค ขณะที่ MB ก็เป็นแบยูนาแล้วก็ทางคิมเซบินนั่นเอง แล้วก็ มีตัวอายุน้อยอย่าง นี่นะครับ อีจียินสูง188เลยทีเดียว ก็น่าสนใจ นี่นะครับ ก็ดูแล้วดูดีขึ้นสำหรับเรื่องของเกมลูกนี้ได้โมมามาคนหนึ่งรับรองตบกระจายแน่ ส่วนทางเปปเปอร์ปีที่แล้วดูดีขึ้นเยอะนะครับเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าเก็บชัยชนะได้ทั่วได้เยอะเหมือนทีมอื่นคล้ายๆกันแต่แน่นอนนะครับว่าปีนี้เนี่ย ก็ได้ตัวบีหลังคนใหม่เลยนะครับโซเวตลิงตัน ก็น่าสนใจมีประสบการณ์ในการเล่นลีกต่างประเทศแล้ว แต่อันนี้ต้องดูนะครับว่าอาจจะเล่นออกมากน้อยแค่ไหนจริงๆเขาก็มี3ประสานนะครับที่น่าจะพอดูได้อยู่อย่างพักจองอานี่ก็สูง และคนหนึ่งที่จะลงมาบ่อยๆก็คืออีฮันบี คนนี้นะครับแล้วก็ พักอึนซอ นี่ก็ ช่วยทีมอย่างอีฮันบีปีที่แล้วดีขึ้นมากดีขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็พักอึนซอก็ดีเช่นกันแต่ว่า3ประสานของ ทางเปเปอร์จะสู้ทีมอื่นได้หรือไม่โดยเฉพาะตัวต่างชาติต้องรอดูนะครับขณะที่โควต้าเอเชียเนี่ยเป็นฮารุโยะที่มาแทนสเตฟานีไวเลอร์ที่ ซ้อมอยู่ก็เจ็บไปนะครับฮารุโยะก็ได้เสียบเข้ามา ตามนี้เลย ก็ถือว่าดีเพราะว่าเปเปอร์เนี่ยจริงๆแล้วมีจริงๆแล้วเนี่ยมี MB สูงๆอยู่คนนึงแต่ว่าไม่ค่อยนำพาเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้อง ใช้ MB คนหนึ่งที่ช่วยกันทีมอาจจะดีขึ้นและปีนี้ไม่มีรายชื่อนะครับสำหรับจอมเออฮอง ก็อย่าลืมเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันโคโววิลีนะครับต้องดูว่าโมเมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนคือในระดับทีมชาติน้องก็แหมจะว่าเล่นไม่ดีก็ไม่ได้นะครับเพราะน้องเป็นสำรองของบีมดังนั้นผลงานก็ถือว่าเสมอตัวเหมือนกันละกันเพราะว่าตอนที่ได้ลงก็มีโอกาสนะครับจะผนึกกำลังกับคังโซวีแล้วก็โมมาน่าสนุกแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ